สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ก็อยู่กับช่องสื่อคณิต by KruChu นะคะ เนื่องจากว่ามีลูกเพจหลายคนทักมาถามในเพจว่า ทางเพจใช้ฟอนต์อะไรในการทำแบบฝึกหัดนะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมาดูว่าฟอนต์ที่ทางเพจใช้ในการทำแบบฝึกหัดเนี่ยคือฟอนต์อะไรแล้วก็วิธีการติดตั้งฟอนต์ทำยังไงนะคะ ก่อนอื่นนะคะให้เราไปที่เบราว์เซอร์เราก่อนนะคะ เพื่อที่จะไปโหลด ฟอนต์มาจากอินเทอร์เน็ตนะคะ ก็ไปที่ Google นะคะ ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์คำว่าฟอนต์ ฟอนต์ไทยหรือฟอนต์อะไรก็ได้นะคะ พิมพ์ไปเลย ทีนี้ก็จะขึ้นหน้านี้มาให้ไปที่ font.com นะคะ จะมีฟอนต์ฟรีเยอะแยะมากมายเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นฟอนต์ที่เขาเอามาแจก เราก็ไปเลือกดูว่าชอบฟอนต์ไหนสำหรับทางเพจเรานะคะ ก็ใช้ฟอนต์ที่ชื่อว่ากอบัว ก็เลื่อนไปหาฟอนต์กอบัว นี่เจอแล้ว ฟอนต์กอบัวนะคะ ก็คลิกเข้าไปเลย สมมุติว่าเราชอบฟอนต์นี้แหละ คลิกเข้าไป เลื่อนลงมา หาคำว่าดาวน์โหลด ตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวอย่างฟอนต์ ฟอนต์น่ารักมากนะคะ เลื่อนลงมาหาคำว่าดาวน์โหลดนี่เจอแล้ว คลิก ไฟล์ที่ได้มานะคะเราก็เลือกแสดงที่ดาวน์โหลดของเราเลย ไฟล์ที่ได้มานะคะ เป็นไฟล์ zip นะคะ ก่อนที่เราจะนำไปใช้งาน เราต้องแตกไฟล์ก่อน วิธีการแตกไฟล์ก็มีหลายวิธีด้วยกัน แต่วิธีที่ง่ายก็คือดับเบิลคลิกเข้าไปเปิดขึ้นมาเลย เปิดขึ้นมาตัวนี้จะเป็นไฟล์ zip นะคะ และเราก็ลากไปในที่ที่ไหนก็ได้ที่เราจะเอาไฟล์ตัวนี้ไว้นะคะ อันนี้ทีนี้เราจะลากไปที่เดสก์ท็อปเพื่อที่จะให้ได้ง่ายนะคะ ต่อการมองเห็น ปึ๊บ นี่มาแล้วฟอนต์ของเรา อันนี้คือไฟล์ที่เป็นไฟล์ฟอนต์นะคะ เราก็คลิกขวา Copy ไว้นะคะ ทีนี้เราก็ไปที่ My Computer หรือ This PC นะคะ ไปเลย ไปที่ Drive C ไปที่หาคำว่า Windows หลังจากนั้นก็เลื่อนหาคำว่าฟอนต์ ตัวนี้นะคะจะเป็นฟอนต์ต่างๆที่มีอยู่ในคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ เราก็วางฟอนต์ที่เรา Copy เนี่ยลงไปเลย รอ เรียบร้อย ลองไปเช็คดูซิว่าฟอนต์มาไหม เข้าไปใน โปรแกรมอะไรก็ได้นะคะ โปรแกรม Word โปรแกรม PowerPoint ก็ได้ ไปทดสอบว่าพิมพ์อะไรสักอย่าง พิมพ์ เราก็เลื่อนหาคำว่ากอบัวนะคะ นี่เป็นฟอนต์ที่ใช้บ่อยที่สุดคือฟอนต์ที่ใช้ล่าสุดนะคะ ทางเพจใช้ แต่ถ้าหาตรงนี้ไม่เจอให้เราเลื่อนลงมาเรื่อยๆนะคะ หาตัว K เนาะ KOR เนาะ กอบัว เลื่อนลงมานะคะ นี่เจอแล้วกอบัว นี่ และเราก็ได้ฟอนต์ที่สวยงามมาใช้นะคะ เราสามารถไปโหลดฟอนต์อื่นๆได้ใน font.com เลยนะคะ เสร็จแล้วง่ายนิดเดียว อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ Kruchu ด้วยนะคะ